Honor พร้อมเปิดตัวรุ่นใหม่ Honor 500 Pro ที่จะสร้างกระแสในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน การเปิดตัวรุ่นใหม่นี้เป็นการตอบสนองต่อความประทับใจจาก Honor สี่ร้อย Pro ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อเดือนพฤษภาคม แต่ที่น่าสนใจคือ Honor 500 Pro มาพร้อมกล้องหลักที่มีความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี และเซ็นเซอร์ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ นิ้ว ซึ่งเป็นการยกระดับเกมกล้องอีกขั้น นอกจากนี้มีกล้อง Periscope Telephoto ความละเอียด หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่ให้ความสามารถในการซูม optical สามเท่าทำให้การถ่ายภาพไกลและภาพคุณภาพสูงเป็นเรื่องง่าย และที่น่าตื่นเต้น Honor 500 Pro ยังมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในคลาสทำให้คุณสามารถใช้งานได้นานขึ้น และไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite SoC จะเป็นตัวขับเคลื่อนรุ่นนี้พร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว Honor 500 Pro คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศจีนช่วงปลายปีนี้ พร้อมกับรุ่นมาตรฐาน Honor ห้าร้อย ที่มีสเปคเดียวกันแต่ขาดฟีเจอร์กล้อง Periscope แต่ที่น่าสนใจคือ Honor จะเปิดตัวรุ่นใหม่นี้ในประเทศจีนก่อนจะมีโอกาสเปิดตัวในประเทศอื่น ๆ หรือไม่ อุปกรณ์ระดับเรือธงนี้จะมีราคาแพงเพียงใด อย่าลืมติดตามข่าวสารเพื่อได้รับข้อมูลล่าสุดและแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง